คลิปนี้เราจะมาทำเมนูคั่วกลิ้งไข่กันค่ะ เปลี่ยนเมนูไข่เดิมๆให้มีรสชาติจัดจ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันในคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะภูพิมลปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ วันนี้เราทำคั่วกลิ้งไข่ค่ะ เราก็มาซอยพริกกับตะไคร้รอไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมไข่ค่ะ จะใช้ไข่ไก่อยู่2ฟองนะคะ ตีไข่ค่ะ จากนั้นเราก็มาผัดพริกแกงกันนะคะ น้ำมันเล็กน้อยค่ะ แล้วก็กระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะ พริกแกงของเราในวันนี้เราจะใช้เป็นแบบซอสสำเร็จรูปนะคะ เป็นซอสคั่วกลิ้งค่ะ เราก็เทลงไปแล้วก็ผัดนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำเข้าไปให้พอขลุกขลิกค่ะ แล้วก็ผัดต่อนะคะ ตอนนี้หอมมากเลยนะคะทุกคน หอมกลิ่นคั่วกลิ้งค่ะ ที่จริงแล้วถ้าเราคั่วกลิ้งหมูหรือเนื้อเราก็ผัดพวกหมูพวกเนื้อก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ซอสทีหลังค่ะ วันนี้เราทำเป็นเมนูคั่วกลิ้งไข่ เพราะฉะนั้นเราจะผัดซอสก่อนนะคะ พอผัดซอสได้ที่แล้วนะคะ เราก็เทไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ผัดไข่ไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไข่จนไข่จับตัวกันเป็นก้อนค่ะ พอไข่เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ เราก็ขยี้ขยี้ให้ไข่เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วเราก็ผัดต่อแล้วก็ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ ของเราจะไม่ปรุงนะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นซอสสำเร็จรูปค่ะ ของเขาจะครบรสอยู่แล้วก็เลยไม่ปรุงนะคะ ไข่เริ่มแห้งได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ตะไคร้ซอยและพริกขี้หนูซอยที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดอีกแป๊บนึงก็ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เป็นเมนูคั่วกลิ้งไข่ที่อร่อยจัดจ้านค่ะ ในช่วงไหนที่ใครละเว้นเนื้อสัตว์ ลองเอาเมนูนี้ไปทำดูนะคะ รับรองว่าต้องกลายเป็นเมนูโปรดแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิมลปูนทำคลิปดีๆต่อไปกันนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ